ใช่ครับอยู่ใกล้ๆผมก็จะมาฝากทุกวันแหละครับ <laughs> กินสามมื้อ มื้อละยี่สิบบาทก็หกสิบบาทเองครับวันหนึ่ง
สี่ห้าห่อแล้ว
ข้าวมันไก่ถูกและดีมีอยู่จริงครับ ห่อยี่สิบบาทครับที่พี่ญาทำอยู่ ห่อยี่สิบบาทนี่ก็อิ่มครับมื้อหนึ่ง
โอ้ยแล้วกับเอาห้าสิบมาเลย
ใช่ครับ
เอาเอาห้าสิบมาเลยเอาสี่เอาคนนี้
ก็
ห้าจาน แค่จานเดียวเหรอ คนคนเดียวห้าจาน
เอฟ ซี บอกอยู่ใกล้ๆก็จะมากินทุกวันครับ
มาเลย
นี่ลูกค้าที่ประจำประจำนี่คือลูกค้าใกล้ๆกันเลยครับมากินกันทุกวัน
มาที่ตักมาแล้วยังไม่ถนัดกับอันนี้ ไปไปไปเต็ม ขาดอะไรไม่ดูก่อนนะ ห้าจานพอเยอะ กี่จานสองจาน
สวัสดีครับคุณเทียน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตักเองเลยลูก
ไลฟ์สดพี่ญาแบตเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะครับ
เอาสองจานเอาไปสองจาน ไปเลยลูกสองจาน
ไม่ทันเราก็ให้ลูกค้าตักกันเลยสิครับ น้ำซุป ใช่ครับใช่ ข้าวมันไก่ห่อใหญ่แกงก็จานใหญ่ขอบคุณครับ
แล้วก่อนนะฮะ ขอเวลาหั่นตับแป๊บ ครับ มานี่เป็นทุกอย่างเลยยา ใช่ไหม ถ้ามีลูกชายอีกคนเนี่ยจะให้ จะไปขอไอ้ไม้แล้วจริงๆ มีลูกชายแค่คนเดียว ถ้ามีลูกลูกชายอีกคนนึงนะไปขอไอ้ไม้แล้ว
เพื่อนผมโสดนะครับ
ยาจะ ทำไม ถ้านายามีลูกชายอีกคนนายาขอให้ให้ไม้เป็นลูกสะใภ้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหมิวมันดูอยู่มันก็งอน
<laughs>
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนใจเย็น ตับไก่ไม่ทัน
ใช่ครับ ไม่ทันก็ให้ลูกค้าตักเองครับ
มันนุ่มนี่ไปหาอะไรมันหนุนไม่ หาอะไรมันนุ่มไปมันหนุนเองก็อ่ะ ตีตีไปหาอะไรมันหนุนนี่ให้ตีทำ ตีกัน
มีครับช่วงเที่ยงๆมาได้เลยครับตอนนี้กำลังไปเอามาเพิ่มครับ เมื่อเช้ามาสามร้อยโลหมดไปแล้วครับ ข้าวสารช่วงเที่ยงๆมาได้เลยครับ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายโมงครับ
ขออนุญาต ขออนุญาต เร็ว